สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูอีกสูตรกันต่อนะคะ สูตรที่ห้า ไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็น เพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ มาดูกันเลย ประจำวันที่สิบหกทับสามทับหกเจ็ดบนห้าเยอะมาก สูตรเยอะมาก กว่าจะครบ <laughs> กว่าจะครบเดือน กว่าจะครบวันเดือนปี เรามาดูเลขที่ออกก็คือหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามล่างไปที่ศูนย์เก้าไม่เอาหรอก เราจะใช้หลักแสนบวกสองนะคะ ใช้หลักร้อยหนึ่งครั้ง ใช้หลักหน่วยคูณห้าเอาเลยศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดตัวนี้เป็นตัวกลับนะใช้แสนหนึ่งครั้งก็คือหกบวกสองคงที่สองคงที่นะคะ คงที่นะคะ ก็คือหกแล้วเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็คือจับคู่ก็คือห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์หลักร้อยของเราก็เอาสามมาสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่บวกสี่เท่ากับแปดเก้าห้าก็คือสามห้าเก้าสี่ห้าเก้าแปดห้าเก้าเออเออจบได้โต๊ดนะคะงวดนี้ตัวกลับเราซื้อเลขเราก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะแต่ตัวโต๊ดมันนี้กลับไม่ได้หรอกมันเยอะเลขที่ออกไปก็คือห้าเก้า สีจางแล้ว จุดเจี๊ยบ ต่อไปก็คือ หลักร้อย เก้าสี่หนึ่ง สามเก้าห้า ใช้หลัก ร้อยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยคูณห้า หลักแสนคูณสองหลักแสนบวกสองนะบวกนะคะตัวนี้บวก หลักร้อยก็คือใช้หลักหน่วยออกมาเลย ก็คือห้าบวกหนึ่ง บวกสี่เป็นศูนย์หลักร้อยนะคะ ก็คือเอาที่สาม บวก ห้าห้ายี่สิบห้า โอ้ยแม่นว่ะ เก้าห้าสามเก้าห้า ห้าแล้วหกเจ็ดแปด บวกสองคงที่ก็คือศูนย์ เอาเก้าออกมาบวกสองนะคะแสนบวกสอง เก้าละสิบสิบเอ็ด เป็นหนึ่งสองสาม จับคู่ก็คือ แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม หลักร้อยของเรามีก็คือ ห้าศูนย์สาม หกศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สามนะคะ เลขที่ออกไปก็คือศูนย์สามนุ้ยสีแจ่มมากของใหม่ โอ้แต้มผิดอันแล้ว นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ กงกระสูสี <laughs> เลขที่ออกไปก็คือ สองห้าสาม หกศูนย์สาม เรามาหาหลักร้อยก่อนก็คือสามมานี่ สามบวกหนึ่ง สามแล้วสี่ห้าหกเป็นหกแม่นวะ ศูนย์สามเออ สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่บวกสี่อีกครั้งนะคะ ก็เป็นแปดนี่หลักร้อย มาหลักสิบเราจะใช้หกหนึ่งครั้ง สามคูณห้าก็คือเอาหกมาวางเลย ห้าสามสิบห้าบวกห้า เท่ากับเลขหนึ่งบวกสองเท่ากับเลขสาม สอง แสนบวกสองนะคะก็คือสอง บวกสอง เท่ากับสี่ ห้า หกเลขไม่เหมือน โอ้เลขไม่เหมือนกันนะคะตัวนี้แต่มันจะมาตัวไหน จับคู่ก็คือหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สามสี่ สามห้ามันจะเอาตัวตูดบ่ สามหก จะเอาตัวไหนแปดจะมีสิทธิ์ไหม เอาตัวใดพี่น้อง สามห้านี่แหละเนาะสามหก สามสี่มันจะมาเป็นล่างวะ ตัวที่สาม สามห้า สี่สามห้าสองก็ไม่มี แปด สามห้า ชอบไหมคะ จะไม่ต้อง มันจะไม่ต้องซ้ำๆกันมาก ถ้าหลักร้อยอีกสูตรมันก็จะมีเก้า สาม ห้า <laughs> ตรงสเปค <laughs> ตรงสเปคของเรา ชอบตัวนี้นะคะหรือชอบ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ แต่มั่นใจหลักร้อยที่สามนะคะ ชอบหลักร้อยเลขสามนะคะงวดนี้ ชอบก็จัดขัดกะผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า